วันนี้ทีมข่าว Smart News ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม มันมีปัญหาเก่าที่เกิดขึ้นกับชุมชนกะเหรี่ยงปกากยอนะคะที่จังหวัดตาก ซึ่งเคยมีข้อพิพาทกับอุทยานแห่งชาติมาก่อน แต่ตอนนี้คลี่คลายไปแล้วจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
นาขั้นบันไดสวนผสมที่อุดมสมบูรณ์ของชาวเขาชนเผ่าปกากยอบ้านห้วยกระทิงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โอบล้อมด้วยทะเลหมอกสวยงามยิ่งกว่ารีสอร์ทราคาแพง คือแปลงตัวอย่างของชาวบ้านที่เลิกบุกรุกป่าเพื่อถางทำไร่ข้าวโพด มาทำกสิกรรมธรรมชาติปลูกพืชหมุนเวียน ตามศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วที่ชาวบ้านหยุดรุกป่าทำให้ไม่มีปัญหาพิพาทกับกรมอุทยานอีก
ตอนนี้ เจ้าเจ้าหน้าที่อุทยาน ดีมากดีมากเลยตอนนี้หลายหน่วยหลายหน่วยงานครับตอนตอนแรกชาวบ้านลุกขึ้นมาเองเขา เขาไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่ตอนนั้นนี่นะเขาว่าชาวบ้านของกะทีเนี่ยจะเอาจริงหรือเปล่า ก็เลยตอนนี้เขาเจ้าหน้าที่อุทยานว่าเออดี เออถ้าลุกขึ้นมาจากการตัวอย่างนี้ดีก็เลยขอมาสนับสนุนถ้าสมมติว่าอยู่ต้มน้ำดีข้างล่างก็น้ำมันจะดี
หลักการของกสิกรรมธรรมชาติยังทำให้ชีวิตชาวบ้านดีขึ้นด้วยการพออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น ทำนาปลูกผักผลไม้ เลี้ยงสัตว์ ขุดหนองน้ำคลองไส้ไก่ พร้อมกับปลูกป่าสามอย่างที่หัวไร่ปลายนาเพื่อประโยชน์สี่อย่าง ชาวบ้านมีอาหารสมบูรณ์ ปลอดสารพิษ สุขภาพดี แบ่งปันกันผ่านกองทุนหมู่บ้าน และนำไปขายสร้างรายได้เข้าชุมชน
ที่จริงเราประยุกต์เอาปรัชญา เป็นการแปลงปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาแปลงประยุกต์กับทฤษฎีใหม่ แปลงมาเป็นวิถีบ้านๆนึกออกไหมให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ถ้ามีอยู่มีกินมีใช้ค้าขายได้มันมีมันอยู่ได้สบายแล้วป่าก็อยู่ได้คนก็อยู่ด้วยกันกับป่าได้เหมือนกับที่ท่านตรัสไว้คนอยู่ที่ไหนป่าต้องอยู่ที่นั่น ด้านหลังเนี่ย เมื่อก่อนมีป่าอยู่นิดเดียวเนี่ยน้ำลำธารนี่ไม่มีนะครับที่เห็นเนี่ย พอเขาเริ่มรักษาไว้ก็หยุดทำลาย ปล่อยนี่เริ่มฟื้นฟูอย่างเงี้ยน้ำเริ่มมาแล้ว
ความสำเร็จของชุมชนชาวเขาแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของดอกเตอร์วิวัฒน์ที่จะพลิกฟื้นผืนป่าด้วยหลักการกสิกรรมธรรมชาติ ตั้งเป้าให้ประสบความสำเร็จทุกลุ่มน้ำทั่วประเทศ ผ่านโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ นนท์สมร สารติวงศกุล True for You รายงาน
พลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน